ขั้นตอนการขอกู้ยืมเงินกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ การกู้ยืมเงินแบ่งเป็น 2 กรณี ได้แก่ 1 กรณีคนพิการกู้ยืมเอง และ 2 กรณีผู้ดูแลกู้แทนคนพิการ กรณีคนพิการขอกู้ เอกสารของคนพิการ สำเนาบัตรประจำตัวคนพิการ สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาหน้าบัญชีธนาคารกรุงไทยหรือธนาคารอื่นๆ เอกสารของผู้ค้ำประกัน สำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน หนังสือรับรองเงินเดือน หรือสลิปปลดเงินเดือนล่าสุด บัตรประจำตัวข้าราชการในกรณีที่ข้าราชการเป็นผู้ค้ำประกัน หมายเหตุ จะต้องเป็นบุคคลที่น่าเชื่อถือ และมีชื่อตามทะเบียนในจังหวัดสงขลา เป็นบุคคลที่มีรายได้แน่นอน หลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้ว คงเหลือ 10,000 บาทขึ้นไป ถ้าคนพิการกู้และผู้ค้ำประกันมีคู่สมรสให้เตรียมเอกสารดังนี้ สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของคู่สมรส หมายเหตุ ในกรณีที่ผู้ค้ำเป็นเจ้าของกิจการ จะต้องมีเอกสารจดทะเบียนการค้า และสเตทเมนต์ย้อนหลัง 6 เดือน กรณีผู้ดูแลคนพิการขอกู้แทนคนพิการ ต้องเตรียมเอกสารดังต่อไปนี้ สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาหน้าบัญชีธนาคารกรุงไทยหรือธนาคารอื่นๆ เอกสารของผู้ค้ำประกัน สำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน หนังสือรับรองเงินเดือน หรือสลิปปลดเงินเดือนล่าสุด บัตรประจำตัวข้าราชการในกรณีที่ข้าราชการเป็นผู้ค้ำประกัน หมายเหตุ จะต้องเป็นบุคคลที่น่าเชื่อถือ และมีชื่อตามทะเบียนในจังหวัดสงขลา เป็นบุคคลที่มีรายได้แน่นอน หลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้ว คงเหลือ 10,000 บาทขึ้นไป ถ้าคนพิการกู้และผู้ค้ำประกันมีคู่สมรสจะต้องยื่นสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของคู่สมรสด้วย หมายเหตุ ผู้ดูแลคนพิการจะยื่นกู้ได้ก็ต่อเมื่อ ดูแลคนพิการที่มีอายุไม่ครบ 20 ปีบริบูรณ์ ดูแลคนพิการทางจิตหรือพฤติกรรม ทางสติปัญญาทางการเรียนรู้ และออทิสติก และดูแลคนพิการที่มีสภาพความพิการที่รุนแรงไม่สามารถประกอบอาชีพเองได้ โดยมีใบรับรองแพทย์ ระบุสภาพความพิการตามด้วย ไม่สามารถประกอบกิจวัตรประจำวัน และไม่สามารถประกอบอาชีพได้ ต่อไปจะเป็นตัวอย่างแบบฟอร์มคำร้องขอกู้ยืมเงินส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการประเภทคนพิการกู้ยืมเอง ตัวอย่างแบบฟอร์มคำร้องขอกู้ยืมเงินส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการประเภทผู้ดูแลขอกู้แทนคนพิการ ตัวอย่างบุคคลอ้างอิงที่สามารถติดต่อได้ เช่นบุคคลที่มีความน่าเชื่อถือได้ ตัวอย่างแบบฟอร์มการประมาณค่าใช้จ่ายในการประกอบอาชีพ ซึ่งจะต้องแจ้งรายละเอียดค่าใช้ของการประกอบอาชีพอย่างละเอียด ต่อไปจะเป็นตัวอย่างแผนผังที่อยู่อาศัยของผู้กู้ยืมเงิน เพื่อความสะดวกต่อการลงเยี่ยมบ้านของเจ้าหน้าที่ ตัวอย่างหนังสือยินยอมคู่สมรสของผู้กู้ ในกรณีที่ผู้กู้มีคู่สมรส ตัวอย่างหนังสือยินยอมคู่สมรสของผู้ค้ำประกัน ในกรณีที่ผู้ค้ำประกันมีคู่สมรส ตัวอย่างหนังสือรับรองการเป็นผู้ดูแลหรืออุปการะคนพิการ และตัวอย่างแบบแจ้งข้อมูลการรับเงินโอน